ลองก้าวก่ายหน่อยสิเอาจริงๆนะยังไม่ได้ฟังเลยอ่ะ อ้าวอ๋อใช่พี่ป้อมพี่โต๊ะจะมีคอนเสิร์ตนี่นา ขอเพลงพี่โต๊ะพี่ป้อมพี่โต๊ะหน่อยฉลอง ฉลอง จองบัตรทันใช่ไหม วันคืนที่นานนาน อาจผ่านชีวิตคน อาจเปลี่ยนใจคนให้เวียนหมุนไป ทำเราจากกันห่าง ไม่เคยโทษใคร มันเป็นเงื่อนไขของกาลเวลา วันวานของเราแม้มันไม่คืนกลับมา แต่อยากจะบอกให้เธอรู้ว่า ฉันยัง ห่วงใย ใจก็ยังคิดถึงเธอ เหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ แม้ว่าเธอจากฉันไปฉันยัง เฝ้าดู และอยากจะรู้ความเป็นไปเพราะว่าฉันรักเธอดังเดิม เพลงฮิตรุ่นแม่จริงๆให้ตายเถอะวันนี้เรามาตีมเพลงฮิตรุ่นแม่เหรอ ว้าวขอบคุณนะฮะสำหรับ ดอกกุหลาบนะครับขอบคุณมากฮะ ขอบคุณนะครับ รุ่นแม่รุ่นฉันนี่แหละเอ้ยป้าปิ๊บร้อนตัวขอบคุณสำหรับทุกดอกกุหลาบที่ส่งมาให้นะครับ เพลงใหม่ล่าสุดที่พี่คชาฟังตอนนี้คือเพลงอะไร ติดฝนมั้งครับ ที่เคยฟังนะ สงสัยอยากเต้น <laughs> ไม่ เอ้าก็ถามว่าเพลงล่าสุดที่ฟังคือเพลงอะไร มันก็คือเพลงเนี้ย คุณหนุ่งหนิงบอกแทบขาดใจ อันนี้ขอเพลงหรือขอความช่วยเหลือครับ อยากฟังติดฝนว่า เอ้าขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับสามสิบสองดอกกุหลาบครับ ใครแอลนะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าตีกันกาดกาดอย่าตีลูกค้า กาดร้านนี้ดุมาก เอาแล้ว คุณยาสวัสดีครับ แม่ซื้อไม่มาเหรอวันนี้ เฮ้ยเบาๆอย่าตีกัน ไม่เอาลูกเล่นกันเบาๆอุ๊ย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 อะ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 หยุดเลยนะ อย่าดุน้อง ยับแน่อย่าตีกัน อันนั้นกล่องกีตาร์ด้วยลูกไม่ใช่ที่นอน อย่าไปฝนเล็บบนนั้น อย่านะ อุ๊ย ทำไมก่อนมาไลฟ์เนี่ย ทุกอย่างมันดูปกติมากขอบคุณสำหรับหัวใจครับ ทุกอย่างมันปกติมากเลยนะ แต่พอกดแบบตึ๊ดเข้ามาไลฟ์ปั๊บ ทุกอย่างจะต้องแบบ มีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้น พี่ดุงไปไหนเหรอ พี่ดุงที่ดึง พี่ดุงอยู่บ้านอีกหลังครับ สากลบ้างได้ไหม สากลเพลงไหนดีอ่ะ สากลเพลงไหนดี Tears in Heaven เพลงเศร้าไม่เอาเศร้าไป สากลเหรอช่วงนี้ฟัง ฟังสากลเพลงอะไรบ้างนะ ลูกๆคึกมากใจเย็นนะครับขอเพลงกันมาเยอะมากเลยวันนี้ผมรู้สึกว่าผมอ้องอะผม ช้า You look at me? No, I look at the camera. Bruno Mars <sighs> ขอแต่ละเพลง Bruno Mars เพลงสากล เพลงสากลสงเคราะห์ อันนั้นสังคมสงเคราะห์หรือเปล่า Bruno Mars เพลงอะไรนะ ไม่ง่ายเลยแต่ละเพลงของ Bruno Same bed, but it feels just a little bit bigger now. All song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about ร้องไงนะ อุ๊ยเพราะจัง ถอนหายใจแรงจังเลยลูก บูโน่ บูโน่ไปแล้ว บูโน่ไม่มาแล้ว ใครก็ได้ครับ มิวซันบีสักแป๊บหนึ่งได้ไหม ไม่ได้นะ นั่น Top Spender At night when the star light up my room, I sit by myself talking to the moon. เล่นไงวะ Talking to the moon, trying to get to you. I hope you're on the other side, talking to me too. Oh, I'm fool who sit alone, talking to the moon. ขอบคุณครับ พี่เอ๋หวัดดี ขอ I Can Make You Love Me ได้ไหม ขอดูดราฟมังกรหน่อยได้ไหม